การันตีชีวิตพิชิตดวงชะตากับผมอาจารย์ภู่คชสารครับดวงของคุณประจำวันที่ 11 เดือนเมษายนครับคนที่เกิดวันอาทิตย์นะครับถือว่าเป็นวันที่ค่อนข้างที่จะดวงดีนะครับจับสิ่งใดสมดังใจปรารถนานะครับติดต่อเจรจาพาทีอะไรก็ตามทีนะครับจะเข้ารูปเข้ารอยนะฮะเป็นที่1เป็น number one อย่างแน่นอนครับคนที่เกิดวันจันทร์ครับในจังหวะของวันนี้ฮะเป็นวันที่ค่อนข้างที่จะต้องเหน็ดเหนื่อยครับมากเป็นพิเศษครับโดยเฉพาะในเรื่องเกี่ยวกับการทำมาหากินนะครับคุณอาจจะต้องเจอในเรื่องเกี่ยวกับอุปสรรคบ้างครับแต่สุดท้ายท้ายสุดนะครับสิ่งดีๆจะตอบสนองต่อความตั้งใจของคุณเองอย่างแน่นอนครับคนที่เกิดวันอังคารครับจิตใจค่อนข้างที่จะไม่สบายใจมีเรื่องให้ต้องกังวลใจนะครับค่อนข้างที่จะเยอะครับอาจจะมีภาวะในเรื่องเกี่ยวข้องกับความเครียดจะต้องระวังไว้นิดหนึ่งครับคนที่เกิดวันพุธครับถือว่าเป็นวันที่ค่อนข้างที่จะต้องมีเรื่องตัดสินใจนะฮะหลายเรื่องราวในรอบวันนี้นะครับแต่ว่าการตัดสินใจของคุณนั้นนะฮะจะเป็นสิ่งที่ถูกต้องหรือเป็นสิ่งที่ดีที่สุดครับต่อการดำเนินชีวิตของคุณต่อไปในภายภาคหน้าครับคนที่เกิดวันพฤหัสบดีครับถือว่าเป็นวันที่สบายๆนะฮะมีมุมของการกินจุกกินจิกนะครับหรือมีคนมา support ในเรื่องเกี่ยวกับอาหารการกินนะฮะค่อนข้างที่จะอุดมสมบูรณ์ครับคิดสิ่งใดสมดังใจปรารถนาครับคนที่เกิดวันศุกร์ครับถือว่าวันนี้นะฮะจิตใจผ่องใสครับนะการพูดคุยการเจรจากับผู้คนรอบข้างถือว่าเป็นมิตรสัมพันธ์ที่ดีใช้วันนี้ในเรื่องเกี่ยวกับการติดต่อเจรจาเรื่องสำคัญจะมีมุมประสบผลสำเร็จครับคนที่เกิดวันเสาร์ครับต้องพึงระวังไว้ในเรื่องเกี่ยวกับการเจ็บป่วยนะฮะโดยเฉพาะในเรื่องเกี่ยวกับระบบช่องท้องครับมุมในเรื่องเกี่ยวกับอาหารที่มันไม่ย่อยอาจจะมีปัญหาในเรื่องเกี่ยวกับสุขภาพร่างกายของคุณได้นะครับ